ฉันแค่ อยากจะจบเรื่องนี้เร็วๆอะพอดีเบื่อละ ฉันถามแกจริงๆนะ สรุปว่าคืนนั้นเนี่ยควีนตกลงมาตายเองจริงเหรอ
เอางี้ คืนนั้นที่ระเบียง ควีนไปยืนอยู่นานมากอยู่คนเดียว ถ้ามันไม่ตกลงมาเอง ใครจะเป็นคนผลักมันลงมา บี เขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลยเว้ย บอกไปแล้วใช่ไหมว่าที่เขามอมยาบีก็ แผนของควีนทั้งนั้นนะ มัน ขู่เขาว่า ถ้า เขาไม่ทำตาม มันจะแฉความลับออก
ความลับอะไร เรื่องที่ว่าแกชอบผู้ชายอะเหรอ?